สัตว์คือผู้ที่เข้าไปติดข้องในขันธ์ทั้งห้า มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งอ่ะ ที่เข้าไปยึดขันธ์ทั้งห้า ขันธ์ห้าคืออะไรคือตัวเราเนี่ยความเป็นตัวเราเนี่ยเราเคยศึกษาไหมว่าตัวเรามีอะไรพุทธเจ้าบอกตัวเราเนี่ยมีหนึ่งความเป็นตัวตนของเราเนี่ยว่าตัวฉันเนี่ย หนึ่งมันจะมีรูปกายซึ่งประกอบด้วยมหาภูตธาตุสี่ดินน้ำไฟลมใช่ไหมสอง สุขทุกข์เฉยๆโยมเคยมีไหม มีใช่ไหมพุทธเจ้าเรียกเวทนาขันธ์เคยคิดอดีตไหม สัญญาขันธ์เคยคิดไปในอนาคตไหม สังขารขันธ์ และไอ้สิ่งพวกนี้ถูกรู้แจ้งโดยวิญญาณขันธ์นี่คือห้าธรรมชาติ มันมีไอ้สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยเข้าไปยึดติดไอ้ห้าธรรมชาติตัวเนี้ย ไอ้สิ่งสิ่งนี้ถูกเรียกว่าสัตว์ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงบอกกันเนี่ย ความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิคือความเพลินความอยากอันใดที่มีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราเนี่ยมีความพอใจและความอยากในขันธ์ทั้งห้า การเข้าไปติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งเนี้ยพระองค์เรียกสิ่งนั้นว่าสัตว์ เข้าใจไหม มันจึงมีสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ชาวพุทธเข้าใจถูกอยู่ว่ามีการเวียนว่ายตายเกิดเพราะพระเจ้าเคยบอกชาติก่อนพระองค์เป็นนั่นเป็นนี่มานะอย่างนี้นั้นเอ๊ะมันต้องมีคนเวียนเกิดเวียนตายแต่สิ่งนั้นไม่ใช่วิญญาณ สิ่งนั้นคือสัตว์ ถ้าเรียกเต็มๆเรียกว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏอย่างในพระสูตรเมื่อสักครู่นี้ให้ดูพระสูตรเมื่อสักครู่นี้เทียบกันอีกทีนึง ภิกษุทั้งหลายสัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีความไม่รู้นะมันเป็นเครื่องกั้น ของสัตว์นี้ มีตัณหาคือความอยากเป็นเครื่องผูกผูกอยู่กับอะไรนะผูกอยู่กับขันธ์ห้านั่นเอง แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ พระองค์ไม่เคยบอกนะวิญญาณนะแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ บอกว่าสัตว์แล่นไปใช่ไหม และไอสัตว์เนี่ยเป็นคนเข้าไปยึดติดวิญญาณนั่นเอง เพราะนั้นขันธ์ห้าเนี่ยเป็นเหมือนโขดหินดินทรายไม่รู้เรื่องอะไรขันธ์ห้าไม่ใช่ชีวิตวิญญาณไม่ใช่ชีวิต เป็นอย่างนี้ เข้าใจไหม
แล้วสัตว์นี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไปอยู่ในรูปของแบคทีเรียหรือว่า อาจารย์
สัตว์เปลี่ยนแปลงมวลไม่ได้เพราะมันไม่มีมวล นะ
อาจจะอยู่ในรูปพลังงานเจ้า
พลังงานก็ไม่ใช่ เพราะพลังงานมีการเกิดปรากฏสิ่งที่อยู่ในสังสารวัฏนี้ทั้งหมด จะตกอยู่ภายใต้คุณสมบัตินี้ไปดูคุณสมบัตินี้ก่อนไม่งั้นโยมจะสมมุติผิดไปหมด คุณสมบัติของระบบโลกธาตุคือพรหมโลกเทวโลกมนุษย์โลกนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ไอ้ที่โยมอยู่ในกาแล็กซี่ต่างๆเนี่ยในดวงดาวในจักรวาลเนี่ยมันยังแค่ดินน้ำไฟลมสี่ธาตุนะแต่มันมีพรหมโลกมีเทวโลกมีนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยทั้งหมดนี้ตกอยู่ภายใต้คุณสมบัติคือ มีการเกิดปรากฏอุปปาโทปัญญายติ และมีการเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏดูก้อนน้ำแข็งมันตั้งอยู่เฉยก็ละลายเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคือเสื่อมและเสื่อมเรื่อยๆนี่คือสามคุณสมบัติของสังคตลักษณะ สังคตลักษณะคือสังสารวัฏทั้งหมดระบบที่ถูกปรุงแต่งได้ อีกระบบคือ อสังคตะระบบที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันไม่ได้ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้เนี่ยสัตว์ผู้มีวิชาคือระบบนี้อสังคตะ จริงๆแล้วสัตว์ผู้มีอวิชชาคือวิมุตติหรือนิพพานนั่นเอง แต่เรียกวิมุตติไม่ได้เพราะมันยังมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมันเข้ามายึดติดระบบนี้เข้าใจไหม เมื่อประพฤติปฏิบัติอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปด จนถอนตัวถอนความยึดมั่นจากขันธ์ห้าได้แล้ว มันจะถูกเรียกชื่อใหม่ว่าวิมุตติญาณทัศนะผู้รู้ในวิมุตติซึ่งทุกคนมีอยู่หมดเลย เพราะนั้นทุกคนกำลังเป็นคนหลงเข้ามาเที่ยวในสังสารวัฏ ก็เลยเกิดแก่เจ็บตายนะอยากเกิดแต่ไม่อยากตายแต่ถ้าได้เกิดจะได้ตายมาด้วยมันก็ขัดขัดกันอยู่ <laughs> พอเข้าใจไหม